ความสำเร็จที่ขาดวินัยก็ไร้ผล คลิปนี้จะช่วยให้คุณได้พบความจริง ว่าในทุกๆเป้าหมาย ทุกความฝัน ทุกผลงานของผู้ที่สำเร็จ ล้วนต้องผ่านการทำอย่างมีวินัย และความพยายามที่มากพอครับ ทุกการตัดสินใจที่คุณทำจะมีผลตามมาเสมอ คุณจะทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือแย่ลง คุณทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า หรือถอยหลังกลับ คุณมีการเรียนรู้หรือหยุดนิ่ง วันนี้ไม่ทำดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ คอยอีก สองสาม นาทีก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไป จงอย่าทำแบบนั้นกับตัวเอง อย่าทำให้เวลามันผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณบอกตัวเองว่าคุณจะออกไปทำอะไร ให้ออกไปลงมือทำจริงๆ อย่าโกหกตัวเองเป็นอันขาด คุณคิดว่าคุณโกหกหัวหน้าไป คุณคิดว่าคุณโกหกพ่อแม่ตัวเอง คุณคิดว่าคุณโกหกอาจารย์ของตัวเองไป คุณคิดว่าโกหกใครบางคนบนโลกนี้ไปก็ตาม สุดท้ายแล้ว มันก็คือการโกหกตัวเองอยู่ดี ในอนาคต มันจะไม่มีใครมาช่วยเหลือ มาช่วยสร้างเส้นทางชีวิตให้กับคุณ จงออกไปใช้ชีวิต ปล่อยให้คนอื่นโทษนู่นโทษนี่ไป ไม่ว่าจะเป็นโทษพ่อแม่ โทษครอบครัว โทษหัวหน้าหรือโทษระบบ ปล่อยให้พวกเขาบ่นกับโลกที่มันไม่แฟร์นี้ไป เพราะคุณคือผู้นำชีวิตของตัวเอง จงเลือกเส้นทางที่ต้องมีความรับผิดชอบ ทางที่ต้องทุ่มเท ทางที่ต้องมีการเสียสละ มันคือเส้นทางของวินัย จงสร้างให้วินัยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วทุกๆวันของคุณก็จะดีขึ้น จงสร้างวินัยในจิตใจของตัวเอง และอย่าต่อรองกับตัวเองเป็นอันขาด อีกทั้งเลิกผลัดวันประกันพรุ่งได้แล้ว จิตใจของคุณรู้ จิตวิญญาณของคุณรู้ดี รู้ว่าเราต้องทำอะไร ทางเลือกไหนดีที่สุด แทนที่จะปล่อยให้เป้าหมาย ความคิดสุขภาพ และการมีวินัยของตัวเองนั้นเอ็นเอียง จงลุกขึ้นแล้วก้าวต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง ไปตามเส้นทางนั้น เส้นทางสู่ชัยชนะ ถ้าคุณยังมีข้ออ้างอยู่ว่าทำไม คุณถึงทำอะไรออกมาได้ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ทำไมถึงไม่ลงมือทำ ทำไมถึงทำมันไม่สำเร็จ ทำไมไม่ทำมันให้เต็มที่ ทำไมเริ่มทำอะไรได้แค่ไม่กี่วันก็ล้มเลิก ทำไมถึงมีข้ออ้างว่าชีวิตมันถึงได้แย่แบบนี้ มันจะกลับกันเลย ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ ถ้าคุณมีความกระหายมากพอ ถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณต้องการมากพอ คุณจะทุ่มเทให้สุดแรงในสิ่งที่คุณทำ และคุณก็จะพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ดีกว่านี้ และที่ผ่านมา ฉันไม่ได้เสียเวลา ฉันไม่ได้เสียแรงเปล่าเลย คุณ ใช่ คนในแบบที่คุณควรจะเป็นหรือเปล่า ถ้าคุณรู้ตัวแบบนี้ ทางออกก็คือ ลงมือทำ ถ้าลงมือทำมากกว่านี้ซะหน่อย คุณก็จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน แต่ฉันไม่ได้มีเวลาเหมือนคนอื่นนะ จะทำยังไง ก็ตื่นให้เช้าขึ้นสิ ฉันไม่ได้มีทักษะเหมือนคนอื่นนะ จะทำยังไง ก็ฝึกฝนให้มากกว่านี้ซะสิ ในเมื่อคุณไม่มีเหมือนคนอื่นเขา คุณก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขา ก็เท่านั้นเอง โลกที่เราอยู่มันก็เป็นแบบนี้ มันไม่แฟร์แบบนี้ล่ะ แต่คุณจะสามารถทำมันได้อย่างแน่นอน เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้สิ แล้วคุณจะทำได้ และเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรื่องหนึ่งแล้ว ความมุ่งมั่น ความพยายามที่คุณได้ทำลงไปนั้น มันจะทำให้คุณเลิกฝันลมๆแล้งๆ จงเริ่มใช้ชีวิตอย่างจริงๆจังๆสักที พยายามเข้าและสู้ต่อไป ความฝันของเรานั้นมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเพื่อส่งต่อเรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถพลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ชื่นชม และส่งต่อครับ